สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Life Angel นะคะ วันนี้หงก็จะมาดูดวงของความรักชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงวีควันที่ 17 ถึง 23 มกราคมนะคะ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็เปิดหน้าไพ่ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยมันขึ้นเป็นไพ่เดทนะคะ ประกบกับ Wheel of Fortune เพราะฉะนั้นนะคะ หงขอดูในเรื่องของความรักก่อนนะ ในเรื่องของความรักเสร็จแล้วการงานการเงินนะคะ ในเรื่องของความรักนะ หงจะดูเป็นแบบกว้างๆนะคะ เพราะว่าการดูนี้เป็นการดูแบบกว้างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้เป็น guideline นะคะ แล้วก็อย่าไปซีเรียสนะ เห็นหน้าไพ่แรงๆนะคะ มันก็ไม่ได้จะต้องเกิดกับทุกคน หรือว่ามันจะเกิดแรงไม่ใช่นะคะ ก็รับฟังรับชมใช้วิจารณญาณนะ ก็คือในเรื่องของความรักชาวราศีเมษใน week นี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าไพ่ที่ขึ้นเป็นไพ่ Death ประกบกับไพ่ Wheel of Fortune นะคะ สิ่งที่มองเห็นตรงนี้ก็คือกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ เปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่ามันประกบกับ Wheel of Fortune ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องร้ายอะไรก็ตามนะคะ Wheel of Fortune เนี่ยจะช่วยทำให้ ความทุกข์นั้นนะมันบรรเทาได้นะคะ ใครบางคนในที่นี้นะคะ อาจจะกำลังจบความสัมพันธ์ในวีคนี้อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ มีปัญหากันนะคะ อาจจะทำให้ตัดสินใจนะคะ บอกเลิกกันก็ได้นะ หรือนะคะในวีคนี้เนี่ย คุณเองนะคะ คนที่กำลังทุกข์มานะคะ หรือมีความทุกข์นะ คนรักมีปัญหากับคนรักนะคะ หรือทะเลาะกัน หรือมีปัญหากันรุนแรง ก็มีแนวโน้มนะคะ ที่จะมาคืนดีกันได้เช่นกันนะคะ 1ก็คืออาจจะเลิกเลย 2 อาจจะได้กลับคืนมาคืนดีกันอีกนะคะ เพราะว่า ความทุกข์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนมันมาจบสิ้นแล้วนะคะ เดทก็คือการจบ แล้วก็มีการเกิดใหม่ก็คือ rebirth ก็คืออาจจะได้เริ่มต้นกันใหม่ด้วยความรู้สึกที่ดีๆ หรือปรับความเข้าใจกันได้นะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันขึ้นมา state แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่มันจะเป็นเรื่องราว ในเลนนี้ก็คือในประมาณนี้นะ จะมีปัญหานะคะ มีการจบไปเลยก็ได้นะ มีการตัดสินใจคิงถือดาบกับไพ่ Tower ไพ่ Death นะคะ หรือ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ใครบางคนนะคะ อาจจะจบความสัมพันธ์แต่ได้เจอความรักใหม่ก็มีนะคะ เจอคนลักษณะแบบไหน ลักษณะที่เป็นคนที่มีตำหนิ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะก็อาจจะมีเข้ามาในวีคนี้หรืออาจ จะกำลังคุยกับคน ลักษณะแบบนี้อยู่นะคะหรือในแง่ที่ว่าอยู่ดีๆนะคะคนรักของเรานะคะก็อาจจะถูกย้ายนะ นะคะไพ่ Tower ตรงนี้ในตำแหน่งคนรักเนี่ยอาจจะหมายถึงว่า คนรักของคุณนะคะอาจจะถูกย้ายกระทันหันอาจจะต้องเดินทางกระทันหันเดินทางในที่นี้อาจจะเป็นเดินทางในประเทศหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ นะคะแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะหรือใครบางคนในที่นี้อาจจะมีการเดทกับคนต่างชาติหรือเดทกับคนที่ไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวกันเป็นคนทางไกลนะคะหรือในอีกลักษณะหนึ่งเป็นคุยกับคนที่มีอายุแก่กว่ามากๆนะคะแก่กว่าคุณ 5-10 ปีขึ้นไปก็ได้นะคะบางคนนะกำลังจะเจอความรักแบบนั้นนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะใครบางคนในที่นี้นะคะอาจจะได้ มรดกนะคะชาวเมษนะอาจจะต้องไปร่วมงานอวมงคลนะคะไปข้องเกี่ยวนะคะเกี่ยวกับงานอวมงคลใครคือต้องบอกก่อนว่าการที่เห็นหน้าไพ่เป็นไพ่เดทหรือไพ่ Tower เนี่ยอย่าเพิ่งไปตกใจกลัวนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย คือมันเป็นเรื่องราวที่คุณเองอาจจะได้เห็นได้ฟังแล้วมันเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะคะอย่างเช่น หงเคยเปิดให้เพื่อนนะคะก็คือเขาก็ได้ใบนี้ตรงกลางนะแต่สิ่งที่เขาเจอในเดือนนั้นก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะสามีของแม่บ้านที่ทำงานเขาเสียแล้วเขาก็ต้อง ช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดมากนะคะแต่หงมองว่าใครบางคนในที่นี้ชาวเมษนะมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะคะจากความเป็นความตายได้เหมือนกันเพราะว่าไพ่เดทประกบ Wheel of Fortune คุณเองอาจจะได้มรดกนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภก็ได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะต้อง ระวังเรื่องโรคโควิดนะคะ โรคร้ายตอนนี้ไปที่ไหนนะคะก็ต้องระมัดระวังใส่มาสก์นะคะเพราะฉะนั้นติดใครที่ทำประกันไว้ก็มีแนวโน้มจะได้ลาภเหมือนกันนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากเป็นก็ ดูแลรักษาตัวเองดีๆนะคะชาวเมษบางคนนะอาจจะวีคนี้นะคะอาจจะใครที่รองานนะใครที่รองานอยู่มีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญาหรือว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ข่าวนะคะข่าวเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะหรือใครบางคนนะคะอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีการโยกย้ายโดยกระทันหันโดยที่คุณได้ข่าวแล้วอาจจะตกใจแต่ว่า มันเป็นข่าวที่ดีนะคะวีคนี้ก็อาจจะมีการนะคะ ไปกินข้าวนะคะหรือว่าไปสังสรรค์เหมือนกันอาจจะเป็นกินข้าวกับเพื่อนหรือมีคนมาเลี้ยงข้าวก็ได้นะคะช่วงนี้ก็ค่อนข้างเสน่ห์แรงเหมือนกันวีคนี้มีคนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะชาวเมษนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะคะมันจะเกิดขึ้นในหลายๆลักษณะนะทีนี้ ทีนี้หงเปิดไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาก็มี healing นะ generosity แล้วก็ไพ่ personal transformation นะคะ ในที่นี้เนี่ยใครบางคนนะคะที่เจ็บป่วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไปตรวจโรคหรือว่าไม่สบายขึ้นมานะคะ อยากจะบอกว่าก็ไม่จำเป็นอย่าไปเครียดนะคะ เพราะว่ามันมีการ healing คุณจะได้เจอหมอดี Justice Wheel of Fortune เป็นไพ่โชคดีนะ ถึงเจ็บป่วยก็จะหายนะคะ มีมหัศจรรย์เพราะว่า Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่โชคดีนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย มีไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับก็คุ้มครองปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้น Healing กับไพ่ Generosity ตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณทำบุญนะคะ ชาวเมษ อาทิตย์นี้นะคะ ถ้ามีเวลาก็หาโอกาสไปทำบุญด้วยก็ดี เป็นการหนุนดวงนะคะ สิ่งอะไรที่มันไม่ดี ก็จะได้กลายจากหนักเป็นเบานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง personal transformation ซึ่งท่าน ใบที่ขึ้นมาเนี่ยตรงกับไพ่เดทก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะวีคนี้ เพราะฉะนั้นก็ อย่าไปซีเรียสนะคะ เตรียมตัวที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วอย่าไปตกใจนะคะ มีสติ สติสำคัญที่สุดนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทำบุญนะ หนักก็จะได้เป็นเบานะคะสำหรับชาวเมษในเรื่องของความรักก็ ถ้าไม่อยากเลิกนะคะ ไม่อยากมีปัญหา เรารู้ว่ามันกำลังจะเกิดปัญหา มีการเปลี่ยนแปลง เราก็เบาๆนะคะ เบาๆ หรือว่าประคับประคองความรักของเราไปนะคะในสำหรับคนที่กำลังมีปัญหานะ แต่หงมองว่ามันจะได้กลับมาคืนดีนะคะ ไม่ว่าสิ่งร้ายอะไรก็ตามเนี่ย มี Wheel of Fortune ประกบหน้าเนี่ยนะ มันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากให้ชาวราศีเมษก็ระมัดระวังแล้วก็มีสตินะคะ ในการพูดจาหรือการคุยกับคนรักนะคะ ก็สำหรับชาวเมษวีคที่ 17-23 ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ